เข้าครับ ใบบุญมีพ่อมาหาเป็นยังไงใบบุญไหนพ่อมาหาทำไม พ่อมาหาเราจะทำคือได้นี่ กลัวพ่อตกใจพ่อวิ่งหนี เล่นตัวหรือใบบุญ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  ดูเอไปดูพ่อ โอ้ยเอา
นี่น้องใบบุญนะคะ ดื้อมากเลยนะคะ <laughs> ใบบุญ
เรียกร้องความสนใจอย่างเดียวใบบุญพ่อใหญ่คุณช้างตกใจครับ
เป็นไรลูกเป็นไร
ตกใจลูกสาว สะดุ้งเลยครับ
<laughs> ได้ยินเสียงร้องพ่อใหญ่กุญจัง
เนาะ
จะหนีอย่างเดียวเลยนะคะ
พ่อใหญ่คุณช้างไปแล้วไม่เอาแล้ว
<laughs>
อยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วใบบุญทำให้ตกใจเดี๋ยวหัวใจจะวาย พ่อใหญ่คุณช้างบอกเลยครับว่าอยู่ใกล้ใบบุญไม่ได้ครับเดี๋ยวจะหัวใจจะวายครับหนีดีกว่า ร้องบ่อยเขา เนาะ ครับพ่อใหญ่คุณช้างของเรา เป็นอีกหนึ่งเชือกของเราครับที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับหลังจากที่เราเคยช่วยรักษามาจนหายจนปกติครับ
ใบบุญทำให้พ่อกลัวนะคะ
โอ้ย กลายเป็นพ่อกลัวใบบุญครับตกใจครับ ท่านเจ้าเจ้านี่
ใช่ เนี่ยค่ะเป็นความรักความผูกพันของครอบครัวน้องใบบุญกันนะคะ พ่อแม่ลูกนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ ถามข่าวกันมีความสุขนะคะ ครอบครัวอบอุ่นนะคะ มีทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็ลูกสาวนะคะวัยกำลังซน
จุดก่อนนะ
<laughs> ใบบุญซนนะคะ
ไอ้บุญเอฟเอฟดูเอฟเอฟดู
ดูหน้าใบบุญมองพ่อ Good afternoon everybody นี่นะคะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ
โอ้ย
มาพบกับน้องใบบุญนะคะ ครอบครัวของน้องใบบุญกันนะคะ
พ่อใหญ่คุณช้าง พ่อใหญ่คุณช้าง
อาการเจ๊เหมยนะคะ ดีใจนะคะ ที่พ่อใหญ่มาหานะคะ <laughs> พ่อกลัวใบบุญ <laughs> หนีไปเลย
ครับวันนี้ก็ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยครับวันนี้ก็เป็นครอบครัวหรรษาครับครอบครัวของน้องใบบุญทำให้พ่อใหญ่ขุนช้างตกใจหัวใจแทบวายครับ ร้องเสียงดังนะครับนี่ครับเป็นความรักความผูกพันระหว่างสายพันธุ์ช้างไทยเราครับนี่คือเจ๊เหมยและฝั่งนู้นก็น้องการะเกดนะครับพ่อใหญ่ขุนช้างก็มีทั้งเมียน้อยเมียหลวงครับนี่ครับสมขุนช้างสมชื่อครับนี่ครับ นี่นะครับ ใบบุญก็ทำให้พ่อตกใจเลยนะลูกเนาะ คนเล็กนี่คนเล็กนี่มันร้องเสียงดังมากเลยเนี่ย คนนี้เนี่ย ครับดูเจ๊เหมยก็นี่ครับเป็นความรักความผูกพันระหว่างช้างของเราครับ ที่มีให้ต่อกันครับนี่ครับเราเลี้ยงแบบธรรมชาติครับฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ให้การติดตามรับชมและก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยครับนี่คือบรรยากาศสดๆร้อนๆตอนเย็นๆครับ มาสร้างความสนุกสุขสันต์และก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับให้กับ เอฟ ซี หลายท่านได้รับชมกันในขณะนี้ นี่ครับทั้งพ่อใหญ่ขุนช้างทั้งเจเหมยทั้งน้องใบบุญและก็น้องการะเกดครับเป็นครอบครัวของเราที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับนี่ครับ อยู่ประมาณนี้ครับ
เจมวยกดใส่พ่อคุณช้างแล้ว
เจเหมยไปแล้วครับเดินหนีแล้วคุณช้างไปนอกใจแล้วครับแหม คุณช้างไม่น่าทำกันเลยครับตอนนี้ไปแล้วครับ คุณช้างอยู่นู่นครับคุยกับ
นู่นกับจูจีอยู่กับ น้องกาลเกตนะ
ไปถามข่าวการะเกดอยู่ครับไม่ใช่อะไรหรอกครับไปถามข่าวถามข่าวการะเกดว่าเป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้เนี่ยครับ เราเลี้ยงกันแบบนี้ครับอยู่แบบนี้ครับใบบุญก็จะไปด้วยครับใบบุญก็ไปด้วยครับใบบุญไปถามอะไรกับเขา ใบบุญบอกว่าพ่อหนูอยู่นี่พ่อบอกพ่อไม่สนใจแล้วติดสาวแล้วใบบุญเอ้ย ใบบุญครับไม่รู้เรื่องอะไรครับใบบุญไปถึงไม่รู้ว่าผู้ใหญ่คุยอะไรกันครับใบบุญไม่รู้เรื่องครับ เจ๊เหมยพยายามเรียกครับดูครับพยายามชูงวงเรียกให้พ่อใหญ่ขุนช้างกลับมาแต่ก็เอาไม่อยู่แล้วครับพ่อใหญ่ขุนช้างของเราติดสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วใบบุญเอ้ย ต้องทำใจแล้วลูก พ่อใหญ่ของเราเนี่ย หลายใจช่วงนี้พ่อใหญ่ขุนช้างหลายใจ ใบบุญ ดูครับดูครับความน่ารักของเด็กของเราครับ
จ้าเอ้ยดูเนี่ยอ่อนพอแล้วนะ
โอ้มาอ้อนพ่อแล้วพ่อใหญ่ขุนช้างไม่เอาไม่รักแล้วเขาไม่รักแล้วเธอดื้อดื้อมากโอ้ยโอ้ยไม่ให้พูดไม่ให้พูดปิดปากไว้อืมไม่ให้พูดอืมไม่ให้พูด ไม่ให้พูดว่าหนูดื้อใครพูดไหนปิดปากไม่ให้พูด หนูไม่ได้ดื้อนะหนูแก่นเฉยๆเนี่ยหนูแก่นเฉยๆเนี่ย คนนี้เนี่ย ครับเป็นคลิปครอบครัวความน่ารักของน้องใบบุญของเราครับที่ตอนเย็นๆเรามาถ่ายให้รับชมกันครับอยู่ประมาณนี้เลยครับ เป็นความรักความสุขสันต์ระหว่างครอบครัวใบบุญครับแล้วก็พ่อใหญ่ขุนช้างของเรา ที่อยู่ตรงนี้ครับนี่คือชีวิตครอบครัว ของช้างของเราครับนี่ครับใบบุญก็บินไปบินมาหาพ่อส่วนพ่อใหญ่ขุนช้างก็กำลังจะไปเจรจากับการะเกดครับถามสารทุกข์ถูกดิบกันอยู่ตรงนี้ครับก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ท่านครับที่ให้การติดตามรับชมและเข้ามาให้กำลังใจช่องช้างของเรานะครับนี่คือน้องใบบุญและแม่เหมยก็มองตามพ่อใหญ่ขุนช้างอยู่ครับพ่อใหญ่ขุนช้างก็ยังไม่สนใจครับหันหลังใส่อย่างเดียวกันแล้วจุ เนี่ยครับเจเหมยของเราพยายามมองพ่อใหญ่ขุนช้างครับ และใบบุญก็บอกว่าพ่อไม่สนใจหนูเลยบอกพ่อไม่สนใจหรอกพ่อตกใจกลัวใบบุญครับร้องซะเสียงหลงเลยครับใบบุญของเรา นี่ครับพ่อใหญ่ขุนช้างกำลังมาจูจีกับน้องการเกตอยู่ตรงนี้ครับเป็นความรักความผูกพันของช้างของเราที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ครับ นี่ครับฝากขอบคุณ เอฟ ซี ท่านครับที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับเป็นธรรมชาติของช้างของเราที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับนี่ครับกูเกี่ยวภาษีกันอยู่ครับแล้วก็เจเหมยก็เดินหนีจากไปแล้วครับ ด้วยความน้อยใจที่พ่อใหญ่ขุนช้างบันใจให้คนอื่นครับไปแล้วครับ นี่ครับ เจเหมยของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพาใบบุญก็พาแม่มาหาพ่อครับเดินมาอีกหนึ่งรอบตอนนี้ เดินมาเรื่อยๆครับเดินมาเรื่อยๆเจเหมยบอก อ่าพ่อใหญ่คุณตอนนี้เราปล่อยออกไปไม่ได้ครับเพราะว่าพ่อขุนช้างกำลังมีรักใหม่อยู่ครับถ้าเราปล่อยออกไปเดี๋ยวจะเกิดทำร้ายน้องใบบุญเอาได้ครับเผื่อตกใจครับเวลา ช้างรักกันครับเราต้องป้องกันไว้ก่อนครับไม่สามารถให้น้องใบบุญไปหาพ่อได้ครับเพราะว่าเจ๊เหมยพยายามเรียกครับพยายามเรียกพยายามเรียกพ่อขุนช้างครับนี่ครับเป็นความรักความผูกพันระหว่างช้างของเราครับที่เลี้ยงมาแบบครอบครัวครับนี่ครับเจ๊เหมยพยายามจะเรียกพ่อขุนช้างครับ นี่ครับพยายามจะหันหาไปหาพ่อขุนช้างแต่ก็ ไม่ได้แล้วครับพ่อขุนช้างกำลังติดกับน้องการะเกดนู่นครับ โฟเฟียอยู่นู่นครับเป็นความรักความผูกพันระหว่างช้างไทยเรา ที่จะผสมพันธุ์ให้ได้มีลูกมากที่สุดเข้าที่จะ มีได้ครับเราพยายามจะเพาะพันธุ์ช้างไทยเราให้มีลูกมากที่สุดครับนี่ครับกำลังเกี่ยวกันอยู่ นี่ครับกำลังคุยหยอกล้อนี่ครับสร้างความสัมพันธ์ นี่คือพ่อใหญ่ขุนช้างของเราครับเป็นช้างที่ให้ความอบอุ่นกับช้างทุกเชือกครับไม่แบ่งใจไม่รักใครคนใดคนหนึ่งครับแบ่งรักเสมอกันครับนี่ครับพ่อใหญ่ขุนช้างและก็รักน้องการะเกดมากด้วยครับตอนนี้ครับนี่ครับ พยายามจะถูขัดให้น้องการะเกดครับ ก็เป็นความแสดงถึงความรักนะครับความรักที่ช้างมีให้กันครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ส่วนการะเกดของเราก็ได้แต่เจ๊เหมือนของเราก็ยืนมองอยู่นี่ครับพาลูกยืนมองอยู่ตรงนี้ เรียกร้องความสนใจให้กับพ่อใหญ่ขุนช้างแต่พ่อใหญ่ขุนช้างบอกว่าอย่าเพิ่งเจ๊เหมยเอ้ยยังไม่ถึงเวลา ตอนนี้กำลังมามอบความรักให้กับ น้องการะเกดครับพ่อใหญ่ขุนช้างของเรา นี่ครับเป็นความรักความผูกพันบรรยากาศตอนเย็นๆครับ หลังจากขายอาหารเสร็จเราก็จะพาช้างมาอยู่ร่วมกันแบบนี้ครับทุกวันครับแต่วันนี้จะพิเศษหน่อยมีพ่อใหญ่ขุนช้างมาหาน้องใบบุญน้องใบบุญก็ไปทำให้พ่อตกใจซะวิ่งหนีเลยครับพ่อใหญ่ขุนช้างเดินหนีเลยตกใจใบบุญครับตอนนี้พ่อใหญ่ขุนช้างก็เกิดความรักให้กับน้องการะเกดนะครับนี่ครับพยายามจะเฟียน้องการะเกดพยายามจะ ถามสารทุกข์ทุกดิบพยายามจะกอดเคล้าเคลียกันนะครับเพื่อให้น้องการะเกดเกิดความหลงรัก ในความน่ารักของพ่อใหญ่ขุนช้างครับนี่ครับพยายามจะสร้างพฤติกรรมพฤติกรรมแบบนี้แสดงถึงความพฤติกรรมของช้างรักกันนะครับที่สร้างความสัมพันธ์กันครับ นี่คือเป็นพฤติกรรมของพ่อใหญ่ขุนช้างกับแม่หญิงการะเกดของเราครับนี่ครับ พยายามจะสร้างความรักพยายามจะ เคล้าเคลียกันนี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศที่ไม่ได้หากันชมได้ง่ายๆครับแบบธรรมชาติแบบนี้ครับเป็นธรรมชาติที่สวยงามครับ ที่พ่อใหญ่ขุนช้างพยายามจะมีสัมพันธ์กับ น้องการะเกดอีกครับนี่ครับเป็นความรัก นี่คือความรักของพ่อใหญ่ขุนช้างและ แม่หญิงการะเกดนะครับ ที่ท่านไม่ได้รับชมที่ไหนง่ายๆครับช้างใหญ่ๆรุ่นนี้รักกันครับนี่ครับพ่อใหญ่ขุนช้างของเราก็ต้องขอขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมและฝากกดไลค์กดแชร์คลิปน่ารักแบบนี้ด้วยครับพ่อใหญ่ขุนช้างที่กำลังแสดงความรักให้กับน้องการะเกด วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยครับสวัสดีครับ